วันนี้โชว์ไลฟ์เพิ่มช่องทางความสนุก ให้คุณได้ฟังเพลงเพราะๆจากหน้าเว็บ showlifetv.com พร้อมสนุกกับทีมดีเจจากโชว์ไลฟ์ที่จะเพิ่มช่วงเวลามากขึ้นเรื่อยๆ มารับฟังความสนุกได้แล้ววันนี้ที่ www.showlifetv.com
ไทยวิชั่นชาแนล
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 ต้องดูไทยวิชั่นชาแนลนะ
เติมความสุขให้คุณทุกวัน ไทยวิชั่น Channel
ป่ะ นี่เอามารอบสองอีกแล้วเนี่ย
ใช่
ไปดู
จ้าเปลี่ยนหรือเปล่าครับโอ้โหอ๋อยังไม่ทันได้เดิน <laughs> โทษทีครับ
นี่ซื้อไปให้บีขับไปดีกว่าขับไปโรงเรียนนะเวย
อย่าเลยขับไปไม่ถึงกิโลเหนื่อยแล้ว
อ๋อคิดว่าน้องบีคงไม่เหนื่อยหรอกครับแต่ผมว่าเวลาน้องบีขึ้นไปนั่งอะดิครับมันจะแบนซะก่อน
ไม่มีเต่าด้วยเลย
น้องก็บอกเขาว่าเต่า
แหมครับน้องๆก็มัวแต่สนใจไอศครีมครับแต่ผมสนใจคุณยายมากกว่านะครับ คุณยายขายกล้วยปิ้งนี่นะครับดูแล้วเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตลาดคลองสวน100 ปีเลยนะครับ ภาพอย่างนี้หาดูยากนะครับ
เคยซื้อไปอยู่ใช่ไหม
แหมครับทั้งสี่หนุ่มเห็นร้านของเล่นแล้วไม่ได้เลยนะครับแวะมับแวะมับ
เอาในหนาไปกิน
เอาเลยไปเถิด
อุ้ย
แหมเล่นกันใหญ่เลยนะครับซื้อของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยบี เคยเห็นนะเคยเห็นนะ ป่ะ ครับ ของเล่นพวกไม้นี่ก็หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวเลยมั้ง
ครับ พวกของเล่นพวกไม้แบบเนี้ยหาดูยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่แล้วไปดูกันที่ห้างก็ไม่มีแล้วมีจำพวกก็เป็นแบบพลาสติกเต็มไปหมดเลยเนาะบีเนาะ ดูฝีมือเยี่ยมจริงๆเลยอะฝีมือเขาอะ แล้วลายไม้เป็นลาย เหมือนเปี๊ยบอะ
ปัดหางได้ด้วยเห็นไหม ครับ ร้านของเล่นของพวกพี่เขาเนี่ยก็มีของเล่น
จำพวกแบบ สมัยก่อนเนี่ยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่30 ปีที่แล้วครับเกมยังไม่เกิดเลยครับ
ครับร้านของเล่นโบราณนะครับก็ตั้งอยู่ในตลาดคลองสวนร้อยปีนี่เองครับแหมเดินทางมาไม่ยากนะครับขนาดผมไปเห็นของเล่นบางอย่างนะครับก็อดทึกถึงสมัยโอ้ยเด็กๆไม่ได้นะครับคือของเล่นบางชิ้นนะครับซึ่งเป็นของเล่นหายากนะครับดูแล้วน่าจะเป็นของสะสมมากกว่านะครับซึ่งของเล่นบางอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็ยังคงเป็นงาน handmade อยู่นะครับซึ่งต้องใช้วิธีการประดิษฐ์โดยคนนะครับ แหม เห็นอย่างนี้แล้วก็อุดหนุนของไทยๆก็ดีเหมือนกันนะครับสนุกไม่แพ้ของเล่นจากเมืองนอกเลยครับ
แล้วอันนี้มันคืออะไรอะครับ ก็เห็นไหมครับเรือเนี่ยเรือ
ป๊อกแป๊ก นี่เขาจุดเทียนในตรงนี้แล้วก็ให้มันลอยไป
จุดทำไมเหรอ
ให้มันสวยๆไงตอนกลางคืนอ่ะ จุดเทียนแน่อันนี้
อัพไม่ใช่ครับน้องบีไม่ใช่ลอยกระทง เรือสมัยก่อนนี่นะครับจะเป็นเรือแป๊กๆนะครับซึ่งถ้าเกิดทันผมเนี่ยก็จะได้เคยเห็นกันบ้างแต่เด็กสมัยนี้คงไม่เคยเห็นนะครับเขาจะกรอกน้ำใส่เข้าไปในก้นเรือก่อนนะกรอกน้ำใส่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจุดเทียนเพื่อให้เกิดความร้อนความร้อนมันก็จะดันน้ำภายในดูดน้ำภายนอกมันจะวิ่งไปข้างหน้าใช้แทนมอเตอร์ครับ
ขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ
ไปกันเถอะไปต่อ
นี่ครับ ก็เป็นอาหารแบบไทยๆครับขนม
ขนมไทยนะครับไม่ใช่ฝรั่งจีนอะไรไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับ
ไทยแท้ครับ
ใช่ครับ นี่มีการแกะไส้ให้ดูด้วย
พี่ครับอันนี้ขนมอะไรอะครับ
ไข่หงส์ครับ
ไข่หงส์
ไข่หงส์ครับอร่อย
ซาลาเปา แล้วอันนั้นที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆคืออะไรครับ
ใช่ครับ
กุยช่าย
อ๋อจำไม่ได้ครับนึกว่ากล้วยแขก
ครับผมตลาดคลองสนร้อยปีก็นอกจากมีขนมแล้วนะครับมีของเล่นแบบโบราณซึ่งดูเป็นของสะสมเลยนะครับก็ยังมีหลายๆอย่างนะครับที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆนะครับความเป็นมิตรนะครับของผู้ที่เดินไปมาของแม่ค้าแม่ขายนะครับก็ดูจะทำให้ทุกคนเนี่ยดูมีความสุขนะครับที่ได้ไปสัมผัสตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้ครับ
ไม่รู้ครับไม่เคยกินเพิ่งเคยพบเคยเห็น
พี่ครับกินได้ไหมครับ
ได้ค่ะ งอมหน่อยนะลูก
อ้าว
ลูกก็กินได้ด้วยนะครับ ต้นก็ยังเป็นไม้มงคลได้อีกอ่ะ
แล้วกินทั้งเปลือกแบบนี้เลยเหรอ โอ้
เด็กก็ทานได้เพราะไม่มีรสเค็ม
เหมือน มันเหมือนเกี๊ยวไหมครับ
ใช่ค่ะคล้ายๆกันแต่ว่า ไส้เราก็จะมีวุ้นเส้นผสมอยู่ด้วยแต่ถ้าเป็นเกี๊ยวเลยเนี่ยก็จะไม่มีวุ้นเส้นแต่อันนี้
อ๋อครับ
ในส่วนประกอบก็จะมีแครอทด้วยเป็นผักอะค่ะ
น่าหม่ำจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่คุณพี่คนขายเขาว่านะครับสารอาหารครบถ้วนแบบนี้นะครับมีทั้งผักผลไม้ <laughs> เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีได้สารอาหารครบถ้วนนะครับไม่ใช่มีแต่แป้งแล้วก็อ้วนเหมือนเสื้อส้มบางคน
นี่นะครับก็เป็นเห็ดตับเต่าครับดูใหญ่มากเลยอ่ะ
ยิ่งกว่ามือเราอีกแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ ดูสิ
เฮ้ยบีระวัง แล้วกัดขึ้นมาทำไงอ่ะ
มันเป็นพืชนะครับ
เอานึกว่าต้นนี้นั่นไงต้นหม้อข้าวหม้อแกงอ่ะ
อ๋อ
บีเคยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นแต่เห็ดต้นทองแค่นี้แค่เนี้ยไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
เราก็ไม่เคยครับ ผมว่าไม่ได้เห็นอย่างเดียวครับ รับประทานด้วยไหมครับ
กินได้
แล้วมันหายากไหมครับเดี๋ยวนี้
มันปีหนึ่งมันมีครั้งเดียวมีตอนหน้าฝนครั้ง
โอ้ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งครับท่านผู้ชม
ครับนึกว่ามันจะ
มันไม่ขึ้น
นึกว่ามันทำมันเอาซากพวกตับเต่านี่มา
โอ้ไม่ใช่แล้วบีมันไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ แล้วทำไมได้ชื่อว่าตับเต่า
มันเหมือนตับเต่างามขึ้นมาแล้ว เคยเห็นตับเต่าว่าตับเต่า
ไม่เคยเห็นครับ
อ๋อมันจะเป็นเหมือนดอกเห็ดเนี่ย เขาเคยเรียกเห็ดตับเต่าไง
เอาไปใส่รสชาติอร่อยไหมครับ
อร่อยกินอร่อยกว่าพวกเห็ดที่เรากินพวกเห็ดฟางเห็ดอะไร
ครับ
จะกินดึบๆอร่อย
ดึบๆกินดึบๆ
อร่อยอร่อยมาก
งั้นก็ขอบคุณ มากเลยครับขอบคุณครับ
เห็นนั่นบ่อยเหมือนจะเป็นในบาร์
ไม่ใช่ในบาร์ครับวันนี้เป็น ของอะไรนะของ
ที่เขาแขวนไว้ไงหนูเราเพชรไง
อ๋อ
แขวนเอาเพชรไง
เนี่ยลูกไก่
เฮ้ยบีเห็นปลาไหมน่ะ
ไหนปลา โอ้โหอยู่ตรงหน้าเลย
ครับและอันนี้นะครับก็เป็นโมบายนะครับที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับขวดน้ำนะครับที่เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับและวัสดุเหลือใช้อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับก็นำมาทำเป็นโมบายสวยเก๋ไก๋อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ
นี่นะครับ ก็เป็นร้านตัดผมโบราณครับ ไม่มีแอร์ครับ มีแต่ลมครับ แล้วก็ได้มีชื่อว่า
ลมเชยบาร์
และถ้าใครอยากมาตัดนะครับที่นี่ครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดคลองสวน100 ปีครับ
ครับ
เดินทางจากกรุงเทพมาถึงตลาดนี่ก็ แป๊บเดียวนะครับ
ถ้าเกิดเห็นตัวเองผมยาวนะครับ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ
บีคันหลังไหม
ไม่คันหรอกครับนั่นไว้สำหรับคนแก่
โอ้ยนี่บียังไม่แก่เหรอ
เอ้าก็ใช่นี่ครับผมเพิ่งป.5 เอง ถ้าเกิดผมแก่ เกมก็คงแก่โคตรเลยนะครับ
ห่างกันแค่ปีเดียวเอง
การกองทัพนี้
อันนี้กอง อันนี้
วงอะไรไม่รู้นี่กองทัพ
ระนาด
ระนาดเอก
นี่จะเข้ นี่ซอ
ซอสามสาย
สามสาย
ก็ของวงจริงๆนี่นา
ครับ ใช่ครับจริงๆเลยครับ ใครจะไปกล้าเถียงคุณน้องบี เดี๋ยวเธอวิ่งเข้าใส่ขึ้นมาแล้วก็ป่าลาบแน่
คล้ายๆแตงโมที่ตัดมาเป็นก้อนวงกลม
แวะที่ร้านคุณตานี่นะ คนละแก้วกันครับ อร่อยมากครับ ว้าวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสี่คนแล้วนะครับ ก็ติดตามพวกเราได้ที่ช่อง ECNN นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มาดื่มต่อ
Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Yo, yes, we burn them. Flat, yo, yes, we burn them. Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them.